สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องกลยุทธ์วิถีเต๋า ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกบทเรียนชีวิตผ่านสงครามสามก๊ก วันนี้ผมมีคำถามสำคัญที่อยากให้คุณหยุดคิด คุณเคยมั่นใจในตัวเองจนไม่ฟังใครเลยไหม คุณเคยคิดว่าฉันรู้ดีที่สุดจนปิดกั้นเสียงเตือนที่อาจช่วยชีวิตคุณ ความมั่นใจคือพลังขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้ามันกลายเป็นอัตตา มันจะกลายเป็นม่านหมอกหนาทึบที่บังสายตาคุณจากความจริง และความเสี่ยงที่กำลังคืบคลาน ใน EP 20 นี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปดูเบ้งเฮ็ก กุนซือผู้ชาญฉลาดของง่อก๊กผู้ที่เคยสร้างชัยชนะมาแล้วมากมาย แต่วันหนึ่งแผนที่คิดว่าสมบูรณ์แบบกลับพังพินาศ เพราะเขาเลือกไม่ฟังเสียงเตือนจากลูกน้องของตัวเอง เรื่องราวนี้ไม่ได้แค่เล่าสงครามแต่คือบทเรียนลึกซึ้งที่เตือนใจเราได้ว่า ต่อให้คุณมีแผนที่ดีที่สุดในมือ ถ้าคุณไม่เปิดใจรับฟังและไม่ยืดหยุ่น แผนนั้นก็อาจกลายเป็นกับดักที่พังทลายคุณได้ในพริบตา อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะเอาบทเรียนนี้ไปใช้กับชีวิตและงานของเราอย่างไร อย่าพลาด EP 20 เบ้งเฮ็กหลงตนวางแผน โดยไม่ฟังใคร กดติดตามกดกระดิ่งเตือนและดูให้จบครับ เพราะนี่คือกุญแจที่ช่วยให้คุณไม่ตกหลุมพรางความมั่นใจเกินพอดี ปีคศ 231 ดินแดนเสฉวนกำลังเผชิญหน้ากับพายุแห่งสงคราม เบ้งเฮ็กกุนซือเอกของง่อก๊กผู้ซึ่งเคยเป็นจอมวางแผนในสมรภูมิหลายครั้ง ได้รับมอบหมายให้รับมือกับกองทัพวุยที่นำโดยสุมาอี้ ผู้กล้าหาญและมีแสนยานุภาพเหนือชั้น เบ้งเฮ็กเตรียมแผนอย่างละเอียดถี่ถ้วน ใช้ยุทธวิธีกำลังน้อยต้านกำลังมาก โดยวางกำลังสำคัญประจำเมืองยุทธศาสตร์เตียงสาเพื่อปิดประตูด่านสำคัญ ทหารที่เหลือกระจายไว้ที่ทรงปอเพื่อเป็นกำลังสำรอง และคอยสอดส่องความเคลื่อนไหวศัตรู แต่เบื้องหลังแผนที่ดูสมบูรณ์กลับมีรอยรั่วที่เขามองข้าม แม่ทัพภาคสนามตังสินและหวังผิงเตือนอย่างหนักว่าเส้นทางลำเลียงกำลังถูกศัตรูลอบตัด หากไม่ถอนกำลังกลับมารวมอาจถูกล้อมจนขาดเสบียงและพ่ายแพ้ในที่สุด แต่เบ้งเฮ็กยึดมั่นในแผนของตัวเองอย่างเต็มที่ ด้วยความมั่นใจอย่างแรงกล้าว่าสุมาอี้จะไม่กล้าเสี่ยงตัดเสบียงโดยตรงและเชื่อมั่นว่าทหารของเขาสามารถยืนหยัดรอดได้ แต่ความจริงกลับโหดร้ายกว่าที่คิด สุมาอี้เดินเกมอย่างใจเย็นและเงียบเชียบ เขาเลือกส่งกองกำลังลับลอบตัดเส้นทางลำเลียงอย่างแม่นยำและรวดเร็ว ความขาดแคลนเสบียงบีบให้ทหารเบ้งเฮ็กรู้สึกสับสนและหวาดกลัว เมื่อกองทัพที่เคยแข็งแกร่งเริ่มสั่นคลอน เมืองเตียงสาถูกตีแตกอย่างรวดเร็ว เบ้งเฮ็กต้องถอนกำลังอย่างเร่งด่วน ความผิดหวังและความอับอายปกคลุมใบหน้าเขาเมื่อถูกลดตำแหน่ง เรื่องราวนี้กลายเป็นเครื่องเตือนใจว่าความมั่นใจที่ไม่ฟังเสียงเตือนรอบข้าง อาจกลายเป็นกับดักที่ทำให้แผนดีๆพังทลายได้ในทันที อัจฉริยะไม่ใช่คนที่คิดเองได้เท่านั้น แต่คือคนที่ฟังคนอื่นแม้เสียงนั้นจะขัดใจตัวเอง เบ้งเฮ็กคิดแผนได้ดี แต่เขาปิดใจรับข้อมูลใหม่ และสุดท้ายแผนที่ดีก็กลายเป็นกับดักของตัวเอง แตกกลยุทธ์ 1. พลาดเพราะไม่ฟังเสียงรอบข้าง เบ้งเฮ็กคือกุนซือระดับตำนาน ผู้เคยวางแผนให้ซุนกวนชนะศึกใหญ่ แต่ในศึกนี้เขาทำพลาดอย่างแรง เพราะเชื่อในมุมมองตัวเองเพียงมุมเดียว แม้ตังสินหวังผิงและแม่ทัพคนอื่นจะส่งสัญญาณเตือนชัดเจนว่า เสี่ยงสูงควรถอยกลับมารวมกำลัง แต่เบ้งเฮ็กกลับเชื่อว่าศัตรูไม่กล้าเดินเกมแบบนั้น และเลือกเพิกเฉยต่อเสียงเตือนทั้งหมด นี่คือกับดักของผู้นำที่เก่งเกินไป เมื่อคนรอบข้างเริ่มรู้สึกว่าพูดไปก็ไม่ฟัง เสียงเตือนก็จะค่อยๆเงียบลง และเมื่อถึงวันที่ปัญหาระเบิด มันอาจสายไปแล้ว บทเรียน ความมั่นใจต้องเดินคู่กับการฟัง เพราะบางครั้งมุมมองจากข้างสนามอาจเห็นจุดบอดที่เรามองไม่เห็นเอง 2. ความลึกของแผนกลายเป็นจุดอ่อนเพราะขาดความยืดหยุ่น เบ้งเฮ็กวางแผนอย่างพิถีพิถัน เขาคิดลึกคำนวณละเอียดซ้อนกลยุทธ์ไว้หลายชั้น แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่แผนไม่ดี แต่อยู่ที่ไม่ยอมปรับแผนเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน กลยุทธ์ที่ดีควรยืดหยุ่น แต่กลยุทธ์ของเบ้งเฮ็กในศึกนี้ กลับแข็งตัวเกินไปเหมือนเรือที่ผูกติดกับท่าไม่ยอมแล่นแม้ลมเปลี่ยน สุมาอี้ไม่ได้รุกโจ่งแจ้งเขาเล่นเกมเงียบ ตัดเส้นทางลำเลียงอย่างแนบเนียน แต่เบ้งเฮ็กยังมั่นใจในแผนเดิมจนไม่ปรับอะไรเลย บทเรียน ถ้ากลยุทธ์ลึกแต่ไม่ยืดหยุ่นเท่ากับกับดัก ถ้าความรู้เยอะแต่ไม่ฟังสถานการณ์จริงเท่ากับภัยใกล้ตัว สรุปจุดแตกหักของกลยุทธ์เบ้งเฮ็ก ไม่ฟัง feedback หน้างาน ไม่ปรับตามสถานการณ์ เชื่อในแบบจำลองมากกว่าความจริงที่เปลี่ยนตลอดเวลา แนะนำกลยุทธ์ที่ควรใช้แผนต้องมีรูเปิดใจต้องมีทางเข้า แผนที่ดีที่สุดคือแผนที่ปรับได้ตลอดเวลา และผู้นำที่รอดคือต้องเป็นผู้ฟังที่ดีไม่แพ้ผู้สั่ง หากเบ้งเฮ็กใช้กลยุทธ์ที่ยืดหยุ่น และเปิดรับ feedback จริงๆ เขาคงไม่ล้มเหลวขนาดนั้น นี่คือ 3 สิ่งสำคัญที่เขาควรทำ 1. สร้างวงปรึกษาที่มีพลังจริงไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ แม่ทัพอย่างตังสินหรือหวังผิงไม่ได้พูดเพราะกลัว แต่พูดเพราะอยู่หน้างานเห็นอะไรที่เบ้งเฮ็กไม่เห็น ถ้าเบ้งเฮ็กเปิดวงปรึกษาแบบจริงจัง รับฟังสถานการณ์จากภาคสนามไม่ใช่แค่มองบนแผนที่ เขาอาจรู้ตั้งแต่ต้นว่าแผนนี้มีช่องโหว่เรื่อง supply 2. ฟัง feedback ให้ทะลุอัตราไม่ใช่แค่ได้ยินแล้วผ่านไป หลายครั้งเราไม่ได้พลาดเพราะไม่ได้ยิน แต่พลาดเพราะใจไม่เปิดรับสิ่งที่ได้ยิน feedback ไม่ใช่การคัดค้าน แต่คือสัญญาณเตือนจากอีกมุมที่เราไม่อยู่ตรงนั้น ถ้าเบ้งเฮ็กยอมรับว่า คนอื่นอาจเห็นมุมที่เรามองไม่ถึง แผนอาจไม่ต้องพังแบบนั้น 3. มีทางถอยหรือแผนสำรองพร้อมใช้เสมอ การไม่เตรียมแผนสำรองเท่ากับเดิมพันทุกอย่างไว้กับความมั่นใจของตัวเอง ซึ่งเป็นการพนันที่แม้แต่อัจฉริยะก็แพ้ได้ ถ้าเบ้งเฮ็กวางเส้นทางลำเลียงสำรอง หรือเตรียมจุดถอยไว้ สุมาอี้คงไม่สามารถบีบให้เขาจนมุมได้เร็วขนาดนั้น ไม่ใช่ทุกแผนจะรอดได้ด้วยความแม่น บางครั้งต้องรอดด้วยความยืดหยุ่น บทสรุปกระแทกใจ อัจฉริยะที่ไม่ฟังใครก็แค่คนเก่งที่กำลังเดินสู่ความพัง แผนดีไม่พอ ต้องแผนที่เปลี่ยนได้ และใจที่พร้อมรับฟังตลอดเวลา คุณเคยมั่นใจในไอเดียตัวเองจนไม่อยากฟังใครไหม ไม่ใช่แค่เบ้งเฮ็ก หลายครั้งเราก็เป็นแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว เวลาที่เราคิดอะไรออกมาได้อย่างเฉียบแหลม หรือมั่นใจว่ามองเกมขาด เรามักจะรู้สึกว่าเรามองไกลกว่าใคร แต่ความจริงคือ คนที่อยู่ข้างๆอาจมองเห็นหลุมที่เรากำลังจะเหยียบ บางทีเสียงเตือนเบาๆจากคนรอบข้าง ไม่ใช่เพราะเขาไม่เข้าใจเรา แต่เพราะเขาเห็นมุมที่เราไม่ยืนอยู่ อย่ารอให้เสียงนั้นกลายเป็นเสียงสุดท้าย เหมือนที่เตียงสาเสียงเตือนมันสายเกินไป ลองถามตัวเองตอนนี้ คุณกำลังออกแบบอนาคตโดยไม่เปิดให้ใครเข้ามาดูหรือเปล่า คุณกำลังเชื่อมั่นหรือหลงในแผนที่ตัวเองวางไว้ มีใครสักคนที่พยายามเตือน แต่คุณยังไม่ได้ฟังเขาเลยหรือเปล่า บางทีแค่เปิดใจฟังอีกเสียงเดียว ก็อาจช่วยคุณไม่ให้ล้มในจุดที่ไม่ควรล้ม วิธีใช้ได้จริงสามวิธีวางแผนอย่างมั่นคงแต่ไม่หลงตน กลยุทธ์ แผนดีและใจเปิดเท่ากับรอดเกมยาว 1. วางแผนเองแล้วลองขอ feedback จากสองคนที่คิดต่าง อย่าเลือกแต่คนที่เห็นด้วย ลองถามคนที่ไม่ใช่สายเดียวกับเรา ไม่เกรงใจเรา หรือเคยมองโลกคนละมุมกับเรา ฟังมุมของคนที่ไม่ใช่เราคือวิธีหาจุดอ่อนที่ดีที่สุด แล้วคุณจะเจอช่องโหว่ที่มองไม่เห็นก่อนที่มันจะกลายเป็นหลุมพราง 2. ระบุจุดเสี่ยงที่สุดของแผนแล้ว เตรียมทางหนีสำรอง อย่าแค่ถามว่าจะไปยังไงให้ถึง ให้ถามด้วยว่า ถ้าทางนั้นตันเราจะเลี้ยวทางไหนทัน ทุกแผนควรมีประตูหนีไฟ เพื่อให้คุณไม่โดนตัดเสบียงเหมือนเบ้งเฮ็ก 3. ตั้งหลักคิดว่าถ้าเราผิดล่ะ ไม่ใช่การไม่มั่นใจ แต่คือการป้องกันความมั่นใจเกินไป เพราะคนที่เก่งจริงไม่ใช่คนที่ถูกเสมอ แต่คือคนที่ปรับได้เร็วเมื่อรู้ว่าผิด ใจเปิดไม่ได้แปลว่าอ่อนมันคือภูมิคุ้มกันของคนฉลาดที่ไม่อยากล้มซ้ำ บทสรุปสั้น วางแผนด้วยมันสมองแต่ต้องฟังด้วยหัวใจที่เปิด เพราะแผนที่ดีไม่ใช่แผนที่ไม่มีช่องโหว่ แต่คือแผนที่รู้ว่าช่องโหว่อยู่ตรงไหน และเตรียมรับมือไว้แล้ว เบ้งเฮ็กอาจเป็นอัจฉริยะ แต่ต่อให้แผนซับซ้อนแค่ไหน ถ้าเขาไม่ฟังใครเลย กลยุทธ์ก็ไร้ค่า เพราะมันกำลังพาเขาเดินเข้ากับดักที่ตัวเองวางไว้ บทเรียนของคุณวันนี้คือ อย่าปล่อยให้ความเก่งปิดหูคุณ จากเสียงเตือนสำคัญที่อาจช่วยชีวิตคุณไว้ได้ในวินาทีสุดท้าย ถ้าคุณชอบกลยุทธ์แบบนี้ที่ไม่ใช่แค่เล่าเรื่อง แต่เจาะลึกแนวคิดวิธีคิดใช้ได้จริง กดติดตามช่องกลยุทธ์วิถีเต๋า กดแชร์ให้เพื่อนที่กำลังวางแผนชีวิตอยู่ตอนนี้ เพราะกลยุทธ์ดีๆไม่ควรอยู่แค่ในสามก๊ก แต่นำมาใช้กับชีวิตเราได้ทุกวัน และถ้าคุณคิดว่าอารมณ์แค่แวบเดียว ไม่มีพลังพอจะเปลี่ยนสงคราม ห้ามพลาดตอนหน้า EP 21 ม้าเฉียวโกรธง่าย ทำพลาดกลางศึก เมื่ออารมณ์แค่เสี้ยววินาทีทำให้แผนที่ดีพังทลาย และเปลี่ยนคนเก่งให้กลายเป็นแค่หมากในเกมคนอื่น ความเก่งทำให้คุณขึ้นสูง แต่ใจที่เปิดฟังคือสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณไม่ตกลงมาเอง ขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ